วัสดีซูบ่มีไผ
มื้อนี้จอยมาช้อปปิ้งที่ beautrium กับไอ้นาเต้าหู้ขาว
แล้ว
จอยก็โดนป้ายยาจากหมู่ให้ลองตัวนี้ เบิ่งมันเบิ่งมันว่าอีหยังดีเฮาก็ต้องลองค่ะเฮาบ่เชื่อคำหมู่ง่ายๆดอก
หมู่ ได้มาแล้วค่ะหลังจากที่ไปช้อปปิ้งที่ beautrium มาค่ะ
เนื่องจากจอยมีปัญหาผิวใต้วงแขนมีคราบเหงื่อโรลออนที่ตกค้างและก็บ่สามารถทำความสะอาดได้เบิดค่ะ
นี่เลย
Ri en เขามีผลิตภัณฑ์ในหนึ่งกล่องในสามแบบเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นสครับ essence และก็ครีมที่ step แรกค่ะสครับตัวนี้นะคะสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ใต้วงแขนเฮาเขาจะกำจัดไปหมดเลยเพียงแค่สครับผิวใต้วงแขน
มากันที่ ผิว ค่ะ
สองถึงสาม นาทีขณะอาบน้ำแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแนะนำให้ใส่เป็นประจำ
แนะนำคะ
สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์กันด้วย
ดา
step ที่ สอง กระชับผิวใหม่ให้รูขุมขนเรียบความที่จอยมีปัญหาหนังไก่นะคะ
ด้วยเนียน
essence ตัวนี้เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวลดขนคุดหนังไก่และก็เตรียมผิวให้พร้อมกับการบำรุงค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่เท
วิธีใส่ก็ง่าย
essence ลงบนสำลีและก็เซตใต้วงแขนให้ทั่วเลยใส่เป็นประจำได้เลยนะคะต่อที่
ไปกัน
step ที่สามนะคะกับการบำรุงผิวใต้วงแขนให้มีความกระจ่างใสลดความหมองคล้ำนะคะเขาจะซอยให้ผิวนุ่มเด้งกระจ่างใสขึ้นลดตุ่มหนังไก่ใส่กันง่ายๆค่ะเพียงแค่ทาครีมบริเวณใต้วงแขนวันละสองครั้งเช้าเย็น
ขั้นตอนนี้นะ วิธี ตอนนี้ beautrium มีโปรโมชั่นพิเศษ Ri en ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชันเซ็ตลดเหลือ
คอลเลก
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแต่วันที่
ตั้ง
ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
ฝ้าวไปช็อปกันได้จ้า